รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ พร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่อง สอง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ค่ะ ช่วงรอบรู้สู้โรค โรคหัวใจ ช่วงสุขภาพดีสร้างได้ กินมะเขือเทศแครอทอย่างไรสู้โรค คุณหมอพรเทพมีเทคนิคและเคล็ดลับมาฝากห้ามพลาดนะคะ ช่วงคุยกับหมอ เรื่องของวัยทอง ข้อเท็จจริงกับเรื่องนี้ รวมถึงอาการและก็การดูแลตัวเองต้องทำอย่างไร ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ
ความซื่อสัตย์ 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 ความซื่อสัตย์
ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
สนับสนุนโดย มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม ดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรี
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย อร่อย
มิสทีนเลดี้แคร์ดูแลจุดซ่อนเร้นอย่างอ่อนโยน หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเครื่องสำอางใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร
เพราะ สุขในทุกคำ สุขที่ได้แบ่งปันอร่อยไปด้วยกัน
เพราะ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ช่วงรอบรู้สู้โรค
สวัสดีครับ รอบรู้สู้โรควันนี้จะมาคุยเรื่อง โรคหัวใจรู้ได้อย่างไร โรคหัวใจส่วนใหญ่จะมีสาม แบบโดยรวมนะครับแบบที่หนึ่งคือแบบประเภทแบบ เต้นผิดจังหวะนะฮะปกติจังหวะหัวใจจะเต้นสม่ำเสมอนะแต่การเต้นผิดจังหวะเนี่ยมันจะมีเต้นแบบนี้ครับ ไม่เป็นจังหวะ เร็วบ้างสั้นบ้างหรือไม่ก็เต้นเป็นจังหวะจริงแต่ว่าจะหายไปแล้วก็มาใหม่มีหลายแบบนะฮะเต้นผิดจังหวะ พวกที่เต้นผิดจังหวะเนี่ยอาการก็คือจะใจสั่นใจวิว แล้วก็รู้สึกว่ามันจะเป็นลมนะก็สาเหตุก็คือ อาจจะมีการกระตุ้นการเต้นในหัวใจหลายจุด หรือว่าบางจุดมันเสื่อมไปอันนี้เป็นอาการกลุ่มที่หนึ่งนะฮะ สำหรับกลุ่มที่สองเนี่ยคืออาการที่หัวใจโต หัวใจวายเป็นโรคเรื้อรังเช่น เป็นโรคตับ เป็นโรคปอดแล้วก็กลางคืนมันจะเหนื่อยมากแล้วก็ขาบวม ทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็เหนื่อยมันเป็นไม่ใช่แบบเฉียบพลันมันค่อยๆเป็นค่อยๆซึมค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วอันสุดท้ายคือเส้นเลือดตีบตันเป็นเรื่องเฉียบพลันและถึงกับชีวิตอย่างรวดเร็วนะไอ้ที่ตีบตันเนี่ยก็จะมาด้วยอาการที่เจ็บแน่นหน้าอกตรงบริเวณตรงเนี้ยแน่นเหมือนเอามีอะไรมากดทับเหมือนกับนอนแล้วก็มีเอาข้าวสักห้ากิโลมาทับอยู่แน่นๆนะนะเจ็บตื้อๆแล้วบางทีก็ล้าวขึ้นมาที่หน้าเนี่ยล้าวไปที่แขนซ้าย ที่กราม และที่หน้านะอันนี้เป็นอาการที่สองอาการที่สามของตีบตีบตันก็คือ ระยะเวลาเจ็บเนี่ยจะประมาณ ไม่เกินห้านาที ประมาณ สามถึงห้า นาทีแต่ถ้าสั้นกว่าหนึ่งนาทีไม่ใช่นะฮะ ถ้ามันเจ็บสั้นๆจี๊ดแล้วก็หายไปเนี่ยสั้นๆอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นโรคอื่นๆเช่นโรคกระเพาะโรคกรดไหลย้อนนะแล้วเจ็บตอนไหนล่ะถ้าเจ็บตอนที่มันเดินออกแรงขึ้นบันไดเจ็บแน่นมากขึ้นเนี่ยอันนี้ใช่ข้อที่สามนี่คือเส้นเลือดตีบตันเนี่ยถึงแก่ชีวิตเพราะว่าเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจทั้งสามเส้นเนี่ย ถ้ามันตันนะไม่ว่าเส้นใดเส้นหนึ่งเกินครึ่งหนึ่งเส้นเลือดมันใหญ่แค่เท่ากับ อุด้งใหญ่ๆเส้นหนึ่งนะรู้จักอุด้งไหมเล็กน้อยกว่านิ้วก้อยนี่เป็นหนึ่งในสี่ของนิ้วก้อยเราเพราะฉะนั้นรูมันเล็กนิดเดียว วันดีคืนดีพวกที่ชอบกินของมันๆของหวานๆเนี่ยมันก็จะมีไขมันมันเข้าไปใต้เส้นเลือดจนโตมาอุดรูหมดละ แล้วพอเดี๋ยวเกล็ดเลือดผ่านไปก็ติดแคลเซียมในกระแสเลือดมาก็ติดติดก็ตันเลยตันก็ถึงกับหัวใจวายแล้วมันจะเตือนด้วยอาการที่ผมว่ามานี้นะทั้งสามอย่างนี้อย่านิ่งนอนใจต้องไปหาหมอทั้งหมดนะครับโรคหัวใจ เป็นโรคที่ถึงแก่ความตายได้แล้วรักษาได้ถ้าเราไปแต่เนิ่นๆ หัวใจ ไม่ใช่ของเล่น ทำงานตลอดชีวิตให้กับเรานะฮะไม่มีวันหยุดไม่มีหยุดแม้กระทั่งหนึ่งนาทีเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลเขาให้ดีอย่ากินหวานอย่ากินมันอย่ากินเค็ม แล้วรักษาสุขภาพโดยการออกกำลังกายพักผ่อนเต็มที่นะครับไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้านะฮะแล้วก็พยายามที่จะ ทำจิตใจให้ร่าเริงเบิกบานหัวใจก็จะอยู่กับเรานานๆเป็นร้อยปีได้ครับขอให้ทุกท่านโชคดี ปลอดโรคปลอดภัยครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย อร่อย
ใหม่ โลชั่นมิสทีนไวท์สปาสูตรฟักข้าว
มิสทีนมาแล้วค่ะ
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆเพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร
Enjoy ที่ได้ชิมได้แชร์รสชาติใหม่ๆ Every bite tastes like we do.
เพราะ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ขวดนี้เป็นตัวเอง love เลย บูดดี้ซีล็อกขวดเขียว วิตามินซีสูง สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้ ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ ชวนคุณผู้ชมเข้าครัวกันค่ะ มากินมะเขือเทศและแครอทอย่างไร วิธีไหนเคล็ดลับอย่างไรที่ดีและมีประโยชน์คุณหมอพรเทพบอกว่ามีมาฝาก วันนี้ห้ามพลาด พูดคุยกับนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมออยู่กับมี่แล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เราเป็นเทคนิคเคล็ดลับ
เราต้องมาแจก <laughs> แจกแบ่งกัน
ค่ะ
คือการกินมะเขือเทศกับแครอทเนี่ย
ค่ะ
จุดประสงค์ก็คือเราจะได้วิตามิน เอ ได้เบต้าแคโรทีน
ค่ะ
แล้วก็ไลโคปีนก็คือสารพวกนี้มันใกล้เคียงกันมากนะวิตามิน เอ ไลโคปีนเบต้าแคโรทีนเนี่ยมันมา สุดท้ายมันมา กลายเป็นวิตามิน เอ หมดนะ
เหรอคะ
แล้วก็แต่ว่ามันก็จะมีวิตามินอื่นอยู่เยอะเลยนะทีนี้ไลโคปีนกับเบต้าแคโรทีนมันมีประโยชน์มากตรงที่ป้องกันมะเร็งเต้านม
ว้าวสาวๆนี่
สาวๆนะแล้วก็ป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากของผู้ชาย
ว้าว
อันนี้ก็มีประโยชน์มากช่วงล่างนะ
ค่ะ
ผู้ชายนี่เป็นกลัวที่สุดเลยถ้าต่อมลูกหมากโตนี่มันจะฉี่ไม่ออก
ค่ะ
สเปิร์มมันน้ำสเปิร์มมันจะสร้างไม่เพียงพอนะ
อันนี้ก็คือช่วยป้องกัน
ช่วยป้องกันนะทีนี้เทคนิคที่สำคัญของการกินสองอย่างนี้ก็คือ เราต้องทำไงให้เราได้เค้นเอาไลโคปีนออกมามากที่สุด ถ้าเรากินมะเขือเทศดิบๆเนี่ย
ค่ะ
มันได้วิตามินซี ได้วิตามินอื่นเยอะแต่ว่าได้ไลโคปีนน้อยเพราะว่ามันจะไม่ย่อยออกมามันจะติดอยู่ตามไฟเบอร์ ของตัวนั้นนะ
<chuckles> ค่ะคุณหมอไอ้ตัวนี้
แล้วก็ไฟเบอร์ของ
แครอท
แครอทด้วยนะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเอาไปทำอาหารเนี่ยเราจะต้องให้มันสุกนะหนึ่งสุก
อืม ผ่านความร้อนใช่ไหมคะคุณหมอ
อ่า ผ่านความร้อนนะ สองก็คือเอาไป อังเขาเรียกเจียนในกระทะใช้น้ำมันใส่
อา
เพราะว่าน้ำมันมันจะทำให้มันนิ่มแล้วมันก็สลายออกมา
ค่ะ
ทีนี้อีก option หนึ่งอีกทางเลือกหนึ่งก็คือเรื่องของการกินน้ำมะเขือเทศที่เป็นกระป๋องเนี่ย
อ๋อ แบบดื่มเป็นเครื่องดื่ม
อ่าเขาเขาก็จะผ่านกระบวนการที่เรียกว่าปั่นแยกกาก
ค่ะ
ไอสิ่งที่ออกมาจากกากไปเนี่ยมันก็จะเป็นไลโคปีนที่อยู่ในน้ำเลยนะก็รู้ว่าอยู่ในกระรูปกระป๋องนี่ก็ได้ผมก็จะชอบกินน้ำมะเขือเทศ
อืม ทางเลือกนะคะคุณหมอเนาะค่ะ
ทางเลือกนะแต่ว่ามันก็ยังสู้กับการกินของสดๆไม่ได้
ค่ะ คุณหมอ
เพราะว่าในของสดเนี่ยมันก็จะมีวิตามิน A วิตามิน B หลายตัวนะแล้วก็มีแคลเซียมโพแทสเซียมวิตามิน C โดยเฉพาะมีหนึ่ง สอง สาม ห้า หกของวิตามิน B เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำงานหัวใจและเส้นประสาทมันจะอยู่ในเนี่ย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 อยู่ในเนี้ยเวลากินดิบๆนะมันจะไม่สูญเสียไป
ค่ะ มีประโยชน์มาก ค่ะ
ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราก็เลยอยากจะมาเสนอแนะวิธีการทำยังไง
ค่ะ คุณหมอ
น้องมี่ชอบกินแบบไหน
คือที่คุณหมอเล่ามา ก็คือจะได้เห็นความแตกต่างเพราะอะไร เพราะว่าไอ้ สอง อย่างนี้บางคนจะบอกว่ากินยาก
อ่ากินยาก
รสชาติมันจะ อื้อฮื
มัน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 เหม็นเขียวอ่ะ
อ <chuckles> คือของดีมีประโยชน์แต่กินยาก
เออกินยากมันก็จะเหม็นเขียว
อา
เขียวก็คือกลิ่นเหม็นเขียวคงเข้าใจเนาะ
ใช่ ๆ คุณหมอคะ
อ่ะ
ถ้ากินสด ๆ มี่จะไม่ค่อยสู้แต่ได้เคล็ดลับจากคุณหมอที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้จะไปลอง
อ่า อ่าจะลองดู
ค่ะ วันนี้ก็เลยอยากให้คุณหมอบอกคุณผู้ชมหน่อยว่า ทำยังไงถึงจะดื่มหรือว่ากินได้ง่ายขึ้น
คือคือถ้าเป็นมะเขือเทศนะครับผมนะผมก็จะเอาไปนึ่ง
ค่ะ นึ่ง
อ่าแล้วก็โรยเกลือนิดนึง
อารสชาติ
อ่า อ่ารสชาติดีขึ้นนะ
ค่ะ
หรือไม่ก็เอาผ่าครึ่งแล้วก็ไปเจียนในกระทะ
อา ที่บอกไปกับน้ำมัน
อ่า อ่าก็จะลดอาการเหม็นเขียวลงไป
อา ค่ะ คุณหมอ
อ่าอันนี้ก็เป็นมะเขือเทศหรือว่าเอาไปยำ
อาได้
หรือว่าไป
ๆ
ใส่น้ำสลัดก็ได้นะ
เพิ่มไปค่ะ
ทีนี้สำหรับวันนี้จะมาสาธิตเรื่องการจัดและทำน้ำแครอท
น้ำแครอทนี่
เพราะน้ำแครอทนี่มันก็จะทำให้เรากินง่ายขึ้น
ค่ะ คุณหมอ
ก่อนอื่นเลยก็คือต้องเอาไปต้มก่อนนะแล้วก็เอาอย่างเงี้ยมา
ต้มก่อน ไปล้างเนาะทำความสะอาด
ถ้าเรา อยู่กันคนสองคนแล้วก็เอาสองฝักมาล้างให้สะอาดอย่างเงี้ย
ค่ะ อา
ล้างเสร็จแล้วก็ปอกเปลือก
ค่ะ
วิธีการปอกเปลือกที่ง่ายที่สุดเลยนะก็คือการใช้ช้อนน่ะช้อนขูดมันสมมตินะนี่เป็นช้อนนะเราไม่ต้องเป่าอย่างงี้นะเราใช้ขูดอย่างเงี้ยถึงจะใช้อย่างงี้ก็ได้นะเราใช้ขูดอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
พอแล้วนะ
มันก็ออกแล้ว
ไม่ต้องไปขอมันก็ออกแล้วไม่ต้องใช้ปอกอย่างงี้นะเสียเนื้อนะ
ค่ะ
ขูดเงี้ยเนี่ยมันออกแล้วเนี่ยนี่คือวิธีการปอกแครอท
ค่ะ นี
ที่ง่ายๆไม่ต้องไปใช้อุปกรณ์มากมายนะ
่ ค่ะนี่
แล้วก็ปอกเสร็จแล้วล้างน้ำนะ
ล้างน้ำสะอาด ๆนะคะ
อ่าแล้วล้างน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาหั่น
ค่ะ
อยากจะแนะนำว่าเราเราไม่ควร เราไม่ควรกินดิบนะ
ทำไมถึงไม่ ไม่ควรกินดิบ
เพราะกินดิบแล้วมัน <laughs> ไลโคปีนมันไม่ออกครับ
อ๋
ไลโคปีนมันไปอยู่
<chuckles>
มันไปอยู่ในเนื้อมันอ่ะ
ค่ะ
เนื้อมันไม่ออกเนี่ยเราก็เอาปอกนี้เสร็จนะ
อา
แล้วก็ลงต้มน้ำ
ต้ม ต้ม
ต้มมาสักไม่เกินสิบนาทีเราก็หั่น
หั่น
หั่นหั่นหั่นแล้วไปปั่น
ค่ะ
ถ้าจะกินเนื้อมันด้วยก็ไม่ต้องแยกกากนะทีนี้เราเสร็จแล้วเราก็เอาลงปั่น
อา ค่ะ
สองหัวนี่เราจะปั่น
ค่ะ
ด้วยน้ำประมาณห้าร้อยซีซี
อืม
ก็ขวดนี้ประมาณหกร้อยซีซีนะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็กรองกรองเสร็จก็ใส่ขวดไว้อย่างเงี้ยบางทีเราก็เบื่อที่จะไปกินแบบแยกกาก
อา
เรากินแบบสมูทตี้
ยังไงคะคุณหมอ
เดี๋ยวเราทำแยกสมูทตี้สักสองแก้วนะ
ได้ค่ะ
อันนี้ก็หนึ่งลูกนะแล้วอีกลูกหนึ่งสองลูก
อืม ได้ค่ะ ทำเป็นประมาณสอง
เราเดี๋ยวให้น้องมี่ช่วยผมหั่นหน่อยหั่นแบบนี้นะ
ได้ค่ะคุณหมอ
แล้วเดี๋ยวเราจะลงเอาลงปั่นในเนี้ย
ได้ค่ะ
ปั่นแล้วเอาแยกกากเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสองวันนะฮะ
อ๋อ โอเคค่ะ
เอาน้ำสะอาดเลยนะสักสองวันแต่ว่าไม่ควรเก็บไว้กินหลายวันนะวิตามินซีมันหายไปหมด
คุณหมออยากแนะนำว่าปั่นแล้วก็ดื่มเลย เพราะว่าทำง่ายมากนะคะคุณหมอ
อ่าดื่มเลยนะอ่าทำได้ง่ายๆเลยครับหลังจากเราปั่นสมูทตี้ออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะกินไม่ค่อยสะดวกเพราะว่ามันเหนียวแน่นบางคนก็จะไปกรองเอาน้ำออกมา
ค่ะ
แต่ว่าเราเราเราไม่กรองนะเราจะกินแบบสมูทตี้เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำสมูทตี้โยเกิร์ต
อันนี้เป็นส่วนประกอบก็คือโยเกิร์ต
กับแครอทอย่างละครึ่งๆนะฮะหลังจากได้เราก็ทำสำหรับสองแก้วก็เติมไปสักครึ่งหนึ่งของตรงนี้ครับ
ค่ะ ครึ่งหนึ่งเลย
ใส่ไปอย่างนี้นะฮะแล้วเราเดี๋ยวก็เราจะเติมน้ำแล้วก็เติมโยเกิร์ตลงไปนะครับโยเกิร์ตประมาณหนึ่งถ้วยนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งถ้วยที่เราขายในตลาดทั่วๆไปโยเกิร์ตที่ไม่ต้องเติมน้ำตาลเติมอะไรทั้งสิ้นนะเพราะเราไม่ต้องการความหวานนะครับ
เพื่อสุขภาพ ค่ะ ว้าว
แล้วเราอาจจะเสิร์ฟโดยใส่น้ำแข็งก็ได้ไม่ใส่น้ำแข็งก็ได้นะฮะ
ค่ะ
จะสังเกตถึงความเนียนนวลของโยเกิร์ตที่เราใส่ลงไปแล้วรสชาติเดี๋ยวนะก็จะออกออกมันๆหน่อยแต่บางคนก็ชอบออกหวานก็ซื้อโยเกิร์ตที่มันหวานหน่อยก็ได้
<chuckles> ค่ะ อืม อันนี้จะเห็นความแตกต่าง อันนั้นคือจะเป็นแบบเหมือน
อ่าเดี๋ยวจะเทดูนิดนึงมากขึ้นนะนี่
คั้นเลย ค่ะ
คั้นเปล่าๆแล้วก็เอากากออก
ค่ะ
แล้วก็ใส่กับแอปเปิลนะน้ำแอปเปิลหรือว่าเราจะใส่กับน้ำอะไรก็ได้เป็นฝรั่งก็ได้แล้วก็
เสาวรสก็ได้
สับปะรดอะไรก็ได้หอมทั้งเสาวรสก็ได้ยิ่งอร่อยใหญ่นะครับ
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง
ค่ะ
มาทำเป็นเมนูน้ำปั่นทั้งสมูทตี้แล้วก็สด คันคันน้ำด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วที่สำคัญทำได้ง่ายนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเทคนิคเคล็ดลับ แล้วก็สิ่งดีๆที่คุณหมอบอกทั้งมะเขือเทศและแครอทจากคุณหมอพรเทพไปบอกต่อเรื่องราวดีๆจะได้ห่างไกลโรคนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
ทำไมต้องหันมาลองรีวองซอยเกิดรีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลือง รีวองซอยเกิดมีไฟเบอร์สูงถึง เจ็ดพัน มิลลิกรัมรีวองซอยเกิดให้คุณค่าโปรตีนและกรดอะมิโนหันมาทานรีวองซอยเกิดสิครับ
รีวองที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะคะ
กันแดดมิสทีน Aqua Base Pro ปกป้องผิวจากแสงแดดบางเบาหน้าไม่มันเป็นมิตรต่อปะการัง
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอ เรื่องสุขภาพวันนี้ชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของวัยทองกันค่ะคุณผู้ชม เรื่องที่เราเข้าใจหรือเราได้ยินมาว่าวัยทองต้องอย่างนั้นอย่างนี้ช่วงอายุเท่าไหร่กันแน่ รวมถึงการดูแลตัวเองในช่วงวัยทองทำอย่างไร ร่วมพูดคุยกับคุณหมอธีรวีวีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมออยู่กับมีแล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอคะแต่ก่อนนี่เขาว่าวัยทองใครก็ไม่อยากได้ยินไม่ได้อยากให้ถูกเรียกแบบนั้น วันนี้ถามคุณหมอก่อนคำถามแรกวัยทองคืออะไรคะ
อ๋อครับ นึกว่าจะถามผมว่าวัยทองหรือยัง <laughs> วัยทองคืออะไร
<laughs> ว้าว
ก็คือจริงๆเป็น
ค่ะ
เป็นการตั้งชื่อขึ้นมาครับว่าอายุสี่สิบ
อืม
ขึ้นไปของคนเราเนี่ยมันเป็นภาวะที่เริ่มจะ เขาเรียกว่าฮอร์โมนเริ่มน้อยลง
อ๋อค่ะ
ฮอร์โมนเพศทั้งเพศชายเพศหญิงอะนะ มันจะเริ่มลดลงเรื่อยๆแล้ว มันไม่ได้สร้างเพิ่มละ
ค่ะ
อย่างผู้หญิงเนี่ยมีรังไข่ในการผลิตฮอร์โมน เอ่อ รังไข่ก็เริ่มฝ่อลงเรื่อยๆ
อืม
ก็สังเกตไหมครับ สี่สิบ กว่าเนี่ยการมีบุตรก็จะยากขึ้นละ
ค่ะ
นะครับ เพราะไข่ตกจะไม่สม่ำเสมอและประจำเดือนเริ่มมาไม่สม่ำเสมอละ
อืม
งั้นจะมีบุตรยากละ
ค่ะ
ทีนี้วัยทองจริงๆชื่อมันน่าจะดูดีนะ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามหาข้อดีของวัยทองนะครับ
<chuckles> ค่ะคุณหมอ
ผมก็พยายามไปดูว่าเออทำไมเรียกวัยทอง อ๋อ เป็นวัยที่เราตั้งตัวได้แล้ว
อ
มีงานืมีการเรียบร้อยมั่นคงแล้ว
ม มั่นคงขึ้น <laughs>
อาจจะมีเริ่มมีครอบครัวแล้วนะ ตั้งหลักปักฐานได้แล้ว
ค่ะ
นี่คือวัยทองครับ
อืม อา
นะ เราอย่าเพิ่งไปมองว่าวัยทองคือไม่ดีเนาะ
ไปเรียกว่าวัยรุ่งโรจน์ได้ไหมคะ วัยทอง <laughs>
อ่า ใช่ครับ นะ เพราะว่าถ้าเกิดวัยทอง
ค่ะ
บางงั้นถ้าเกิดเราไปกังวลว่า อุ๊ย เดี๋ยวฉันจะต้องวัยทองเดี๋ยวจะต้อง
อื ม
มีไอ้นู่นไอ้นี่ มันกลายเป็นว่ายิ่งวิตกกังวลไปใหญ่เลยนะครับ
ค่ะคุณหมอ
ซึ่งบางคนไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ
ก็คือถ้าสมมุติว่าเราเริ่มที่จะเข้า สี่สิบ ในช่วงที่คุณหมอบอก อาการวัยทองหรือว่าภาวะวัยทองไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นได้
ใช่ครับ บางคนก็เป็น บางคนไม่เป็นอะไรเลยครับ
ฮอร์โมนลดลง แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีอาการแบบนี้
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ มันคืออาการนั่นเองนะคุณหมอ
ใช่ครับอาการของวัยทองครับ
มันไม่ใช่โรคที่เราจะมาถือว่าพออายุสี่สิบ <chuckles> ค่ะ
ใช่ไม่มีโรคครับ ไม่มีโรคครับ เป็นอาการของวัยทอง ซึ่งมีอาการหลากหลายมากเลย
อืม
บางคนก็มาด้วย โอเค ไอ้ที่เห็นชัดสุดก็คือประจำเดือนเริ่มขาดละเริ่มมาไม่สม่ำเสมอเลยจะเริ่มหยุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อา ค่ะ
อีกการหนึ่งที่คนชอบกังวลก็คือปวดเมื่อยตามตัวมากง่ายขึ้นนะทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็ปวดไปหมดเลยปวดข้อนะครับร้อนวูบวาบเหมือนกับเราจะเป็นไข้เหงื่อออกเยอะ
อืมอืม ค่ะ อา อืม
นะครับ ส่วนใหญ่อาการที่เล่าเนี่ยส่วนใหญ่เป็นในเพศหญิงเพราะเพศหญิงเนี่ยฮอร์โมนจะลดแล้วเห็นอาการชัดของเพศชายจะไปลดห้าสิบกว่าหกสิบนะครับเพราะฉะนั้นผู้ชายจะมีอาการวัยทองช้าหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับที่จะฉุนเฉียว
อ๋อ
นะครับที่อาจจะหงุดหงิดง่ายอารมณ์แปรปรวน
ค่ะ
หรือบางคนก็นำไปสู่ซึมเศร้าได้
ค่ะ
อันนี้คือเอ่อเป็นอาการของการแปรปรวนของฮอร์โมนในร่างกายครับ
อืม ก็สามารถสังเกตได้เลย อย่าง อย่างที่คุณหมอบอกว่าผู้หญิงนี่จะสังเกตได้ง่ายผู้ชายก็จะหลังจากตรงนั้น
ครับ
ตัวเลขตรงนั้นขยับไปอีกนิดหนึ่ง
ครับ
คุณหมอวัยทองมันเริ่มแล้ว มันมีวันสิ้นสุดไหมคะ หรือว่ายิ่งอายุมากขึ้น ยิ่งแบบวัยทองมากขึ้นสะสมเรื่อย ๆ หรือมีช่วงสิ้นสุดของเขา
จริงๆอาการของมันนะมันจะอยู่แค่ช่วงต้นๆของการที่ฮอร์โมนมันลดลงนะครับสามปีห้าปีแรกเท่านั้นเอง
อ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอายุสักห้าสิบหรือ ผู้หญิงห้าสิบเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะไม่ได้เรียกวัยทองเยอะละเพราะว่ามันจะเลยละเพราะผู้หญิงจะหมดประจำเดือนอาจจะอยู่ที่สี่สิบกว่าๆงั้นบวกไปอีกห้าปีก็จะประมาณห้าสิบ
อืม ค่ะ อืม
นะครับหลังจากนั้นก็จะไม่ไม่เกี่ยวละอาการอาจจะไม่ได้เกี่ยวไม่ค่อยมีวูบวูบว่าว่าอาการของปวดเมื่อยตามตัวหรืออะไรมันอาจจะเป็นอาการของเริ่มสูงวัยมากกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้สำคัญก็คือเราต้องรีบเตรียมตัวเตรียมความพร้อมได้แล้วเนาะเพราะถ้าเราทิ้งเอาไว้เรามัวแต่ชื่นชมกับวัยทองอยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เข้าสู่สูงอายุแล้ว
<chuckles> ค่ะคุณหมอ อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องออกกำลังกายต้องทำจิตใจให้แจ่มใสต้องกินอาหารที่มีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ไปหมั่นตรวจเช็คร่างกายด้วย
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนั้นแหละครับจะเป็นช่วงที่อาจจะต้องเช็คร่างกายหน่อยตรวจเรื่องของมะเร็งปากมดลูกอาจจะต้องเช็คเรื่องของมะเร็งเต้านมนะครับ
อืม อืมค่ะ
เช็คไขมันในเลือดนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็
อาไขมันสูงใช่ไหมคะ?
เมื่อเมื่อไหร่ฮอร์โมนมันลดเนี่ย
<chuckles>
การเผาผลาญอะไรต่างๆมันจะเปลี่ยนแปลงไป
อืม ค่ะ
นะครับก็อาจจะต้องไปเช็ค
คุณหมอเล่าทั้งอาการเบื้องต้น รวมถึงวิธีการสังเกตอาการ รวมถึงการปรับตัวเองในเบื้องต้นมาแล้ว คุณหมออาการที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน
อ๋อ
คือบางคนอาจจะรู้ตัวปรับตัวได้ เพราะว่าคุณหมอบอกเรื่องของฮอร์โมนมันก็เรื่องอารมณ์ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
บางทีการใช้ชีวิตประจำวันมันต้องเปลี่ยนไป ทำยังไงคุณหมอในการที่เราจะปรับตัวเองให้ใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีความสุขในวัยทองของเรา
อ่าถ้าเกิดเราคิดว่าเราไม่คือการรักษามีสองแบบครับจะคือจะกินฮอร์โมนเสริมก็ได้
อืมค่ะ
ใช้ฮอร์โมนเสริมซึ่งไปปรึกษาแพทย์นะบางคนใช้ฮอร์โมนเสริมได้ ถ้าเขาไม่มีก้อนเช่นบางคนมีก้อนเต้านม
อืม อา
มีเนื้องอกอยู่เนี่ยคุณหมอจะไม่ให้ใช้เลยเพราะการใช้ฮอร์โมนพวกนี้มันจะไปกระตุ้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแทนที่อาการดีขึ้นแต่กลายเป็นเนื้องอกแทนอันนี้ก็ไม่คุ้มนะไม่คุ้มนะครับ
อืม <chuckles> ค่ะ อ๋อผลลบ
ฉะนั้นแต่ถ้าเกิดเรารักษาตามอาการก็ได้ครับเช่นสมมุติเขาร้อนวูบวาบเยอะเขานอนไม่หลับ
อืม
อารมณ์แปรปรวนเยอะซึมเศร้าก็อาจจะใช้ยาบางตัวช่วยอันนี้ก็เป็นการรักษาอย่างหนึ่งแต่ถ้าดีกว่านั้นคือออกกำลังกายไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
ค่ะ แค่ออกกำลังกายเหรอคะคุณหมอ
วัยทองเนี่ยถ้าออกกำลังกายสม่ำเสมอดีขึ้นเลยครับ
อ
นะออกืกำลังกายเป็นประจำก็ไปพบปะสมาคมทำในสิ่งที่ชอบ
ม ค่ะ
นะกลายเป็นว่าทุกอย่างมันก็แฮปปี้ได้นะครับ
อืม ทุกวันนี้ยิ่งมีเรื่องของเครือข่ายออนไลน์มากขึ้น การพูดคุยกันพบปะมากขึ้น เรื่องของภาวะซึมเศร้า ภาวะที่ต้องอยู่คนเดียว หรือความที่วิตกกังวลอะไรก็คงหมดไปได้ง่ายขึ้น
ครับอีกอันหนึ่งที่อาจจะต้องฝากก็คือว่ามันจะต้องเข้าใจสภาพการเปลี่ยนแปลง
อาสำคัญค่ะคุณหมอ
คนเป็นวัยทองเนี่ยเราอย่าอย่าคิดว่าทุกอย่างจะต้องเต่งตึงเหมือนเดิมอะครับ
ฉันยังต้องสาวพันปี
อ่าใช่ไหมครับ
<laughs>
ไม่งั้นมันก็จะรู้สึกว่าเราจะสู้มันไม่ไหวอะวันหนึ่งเราก็ต้องสู้ไม่ไหวนะ
เครียด ค่ะคุณหมอ <chuckles>
วันหนึ่งเราก็ต้องมีการหย่อนบ้างใช่ไหมครับวันหนึ่งก็ต้องมีเอ่อแห้งบ้าง
อา หูก็ต้องตึงมาก <chuckles>
อ่านะครับอันเรื่องของแห้งเนี่ยสำคัญนะ
อาผิวแห้ง
มันมีปัญหาเพราะว่าผู้ชายกับสามีภรรยาเนี่ย
อา ๆ คุณหมอ
อ่า ก็ผู้หญิงอาจจะเจ็บมากขึ้นได้ถ้ามีเพศสัมพันธ์เพราะมันแห้งมันอาจจะต้องมีการหล่อลื่นมากขึ้นหรืออะไรต่างๆอันนี้ต้องไปปรึกษาแพทย์นะครับเช่นเดียวกันของผู้ชายก็เหมือนกันนะครับก็ต้องคุยทำความเข้าใจกันนะครับเพราะว่าเราก็อยู่กันมาปูนนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ต้องมีการไม่เหมือนเดิมบ้าง
อืม ค่ะ อา ค่ะ ทำความเข้าใจ ค่ะ อา <chuckles> ค่ะ อันนี้คุณหมอพูดถูก
นะครับ
เพราะว่ามันเป็น ถ้าสมมุติว่าเริ่มจากเราไม่เข้าใจกัน ปัญหาในครอบครัวก็จะเริ่มเข้ามา
ใช่ครับใช่ครับ
จากที่มี สอง ก็จะมี สาม มีเลขคู่เลขคี่อะไรเพิ่มเข้ามา
เช่นกันลูกอ่ะสมมุติเรามีลูกใช่ไหม
ค่ะ
ลูกวัยรุ่นพอดีเลยนะเขาจะบอกว่าวัยรุ่นจะคู่กับวัยทองใช่ไหมเพราะว่าอายุห้าสิบกว่าลูกก็สิบเจ็ด
อา <laughs>
สิบแปดยี่สิบ
อา
ก็พอกันเลยนะ
พอกัน
ถ้าต่างคนต่างใช้อารมณ์แล้วก็อ้างว่าเป็นฮอร์โมน
อืม ค่ะ
คนหนึ่งฮอร์โมนตกคนนึงฮอร์โมนขึ้น
ของพุ่ง <chuckles>
มันกลายเป็นว่าก็จะมีปัญหากันถูกไหมครับ
อ๋อค่ะ
ทั้งแม่และลูกวัยรุ่น
อืม
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเราเข้าใจว่าโอเคมันเป็นช่วงชีวิตเดียวเป็นช่วงไม่กี่ปีที่เดี๋ยวมันจะต้องผ่านกันไปได้เพราะต่างคนฮอร์โมนมันไม่สมดุล
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็จะผ่านไปด้วยดีถ้าเราเข้าใจรู้จักมันนะครับ
อืม ก็คือธรรมชาติ ร่างกายเรามันมีความเป็นธรรมชาติอยู่สุดท้ายนี้ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อย
ใช่ครับ
คุณ คุณหมอคะ การอยู่ในภาวะวัยทองอย่างไรให้มีความสุขค่ะ
ครับก็อยากให้ทุกคนรู้จักวัยทองนะครับเรียนรู้กับมันนะครับว่ามันไม่ใช่เป็นโรคนะครับมันเป็นแค่ช่วงที่ฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับระยะเวลา สองถึงสาม ปีเท่านั้นนะให้เรากินอาหารออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ปรึกษาแพทย์นะครับแล้วเราก็จะผ่านมันได้ด้วยดีครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ เชื่อว่าสิ่งที่คุณหมอมาถ่ายทอดวันนี้เล่าสู่คุณผู้ชมฟัง หลายคนไขข้อข้องใจ คำว่าวัยทองบางคนบอก โอ้โห พอได้ยินมาแล้วรู้สึกแป๊บ
เครียดเลย
แต่จริงๆเนี่ยก็คือถ้าเราหันมาดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเอง สุขภาพกายดี สุขภาพใจก็ดีไปด้วย วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับยินดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะ วันนี้มีและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มิสทีนเลดี้แคร์ดูแลจุดซ่อนเร้นอย่างอ่อนโยน หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเครื่องสำอางใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
ใหม่ โลชั่นมิสทีนไวท์สปาสูตรฟักข้าว
มิสทีนมาแล้วค่ะ
บุกตราคอนยากี้ เส้นดีๆ ได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
กันแดดมิสทีนอควาเบทโปรปกป้องผิวจากแสงแดด บางเบา หน้าไม่มัน เป็นมิตรต่อปะการัง